รถ SUV Hybrid เข้าใหม่อีกหนึ่งคันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวก Cross มือสองวันนี้จัดมาให้ดูหนึ่งคันแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่อยากได้เป็นรุ่นตัวไฮบริดพรีเมียมนะคะเป็นสีดำวันนี้นุชจัดมาให้ดูหนึ่งคันคันนี้ได้รถเข้าใหม่นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เก้าหมื่น กิโลค่ะคุณลูกค้าราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาในสภาพที่สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยการันตีมาให้ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานสภาพตัวรถแรกเข้าจะเป็นยังไงไปดูคลิปนี้ให้จบเลยเดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดบอดี้โครงสร้างต่างๆของตัวรถนะคะว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนไปดูกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะกลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่อง SUV มือสองนะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้นะคะมาเจอเจอกันนะคะที่สำนักงานนะคะสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะเพชรยนต์เปิดใหม่สาขาสามของเรานั่นเองนะคะพามาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกเช่นเคยวันนี้นะคะพามาตะลุยนะคะโรงช่างของเราเลยและเจอคันนี้เข้ามาใหม่ต้องบอกก่อนนะคะว่ายังไม่มีการเก็บงานรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นเลยจะพามารับชมนะคะรถแรกเข้าเนี่ยว่าคันนี้สวยน่าใช้แค่ไหนบ้างสำหรับใครนะคะที่มองหา Cross มือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะเป็นรุ่นไฮบริดแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะกับ Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid ค่ะคันนี้ป้ายเป็นรุ่นพรีเมียมแล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีดำนะคะสวยเดิมนะคันนี้ไม่ใช้งาน เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะได้รถใช้งานมือเดียวด้วยนะคะสำหรับคันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโครงสร้างต่างๆของตัวรถจะเป็นยังไงนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถมือสองเกรด A ดูคลิปนี้ได้เลยเพราะว่าหนูจะพาชมรถแรกเข้านะคะว่าสวยน่าใช้แค่ไหนบ้างมาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะไม่มีริ้วรอยการโดนชนมาสภาพสวยกริบแบบนี้เลยกันชนมาในสภาพเดิมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะได้เป็นไฟเอ่อ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะตัวสีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะงานสีนะเดิมโรงงานนะคะแล้วก็ฝากระโปรงนะอาจจะมีรอยฝนเล็กน้อยนะคะฝนตกมานะแต่เรารีวิวให้เห็นแบบเพียวๆเลยนะคะว่าสภาพรถที่เรารับเข้ามาเนี่ยสวยแค่ไหนบ้างโป่งซุ้มล้อนี่เลยนะคะมาในสภาพเดิม ได้แม็กอลอยนะคะสี two-tone มาให้สภาพสวยแบบนี้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะโป่งซุ้มล้อมาในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะแล้วก็เหลี่ยมสันเส้นสายนะคะตัวรถนะคะคมกริบเดิมนะคะคิ้วกันศาสตร์มีมาให้สภาพสวยกระจกรอบคัน part เดิมมาพร้อมในส่วนของรายละเอียดกระจกมองข้างคันนี้สีเดียวกับตัวรถนะคะเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วเนาะ ในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างเนี่ยนะคะจะไม่เห็นเลยว่าไม่มีริ้วรอยการโดนชนมานะคะแผงประตูไม่มีรอยบุบนะคะไม่มีร่องรอยลักยิ้มสวยมากคันนี้นะคะสภาพแรกเข้าคือแบบสวยกริบเลยนะคะเปิดเข้ามาภายในนะคะคันนี้คุมโทนนะคะภายในด้วยสี น้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้เลยนะคะเบาะหนังสีแดงนะคะ สีแดงรวดหนูมาในสภาพเดิมไม่มีริ้วรอยฉีกขาด จอกลางรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Air Auto มีมาให้พวงมาลัย multifunction คอนโซลหน้าสวยเดิมนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูคันนี้นะคะ หัวน็อตเมคอาร์คมาในสภาพเดิมเลย แผงประตูด้านข้างก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะน็อตต่างๆ มาในสภาพเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะการันตีมาให้เลยโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ ตัวรถถือว่ารถใหม่มากนะพี่ๆอันนี้คือสภาพแรกเข้านะคะ ไม่มีที่ไหนกล้าให้ดูนะ แต่ที่เพชรยนต์เรานะคะ กล้าให้ดู เพราะว่าเราเนี่ยรับรถเกรด A มานี่เลยนะคะ สวยมากไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาเสาบีนะคะ มาในสภาพเดิมนะคะ แผ่นเพจนะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ วันเดือนปีผลิตเช็คกับตัวรถได้เลยเมคองเมคอาร์คต่างๆนะคะ ก็สามารถมาดูได้นะคะ คุณลูกค้าจ๋ามาดึงดูได้เลยนะ ภายในสะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้ไม่มีริ้วรอยช้ำเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคันนี้ก็กว้างเลย นั่งได้สะดวกสบายไม่มีแออัดตัวเบาะมาในสภาพเดิมแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้ว เบาะพับลงได้นะคะขนสัมภาระได้แบบนี้เลยโอ้โห คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งคันที่น่าจับต้องตาดูเลยนะ เพราะว่ารถสวยมากราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ไมล์ใช้งาน เก้าหมื่น กิโลพี่พี่ขาไมล์ค่อนข้างน้อยเลยนะคะ แล้วก็ล็อตนี้ได้มาราคาค่อนข้างดีนะคะ ที่ตั้งขายอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าเลยนะ วันนี้จัดมาให้นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ คันนี้ได้ไมล์แท้โรงงานมา เก้าหมื่น กิโล ดูจากผิวพรรณรถนะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ อยู่ในสภาพเดิม สีเนี่ยไม่ต้องเก็บเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าไม่มีริ้วรอยขีดขูดเลยดูจากด้านหลังนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี มาในสภาพเดิม สปอยเลอร์หลังมีมาให้สภาพสวยแล้วเรียบร้อยนะคะ สัญลักษณ์ Corolla Cross ต่างๆ ก็อยู่ในสภาพเดิมนะคะ บอกเลยว่าไม่มีช้ำแน่นอน ประตูด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็น part เดิม กระจกด้านหลังก็ได้เป็น part เดิมด้วย มาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ฝาด้านหลังเนี่ยเปิดปิดไฟฟ้ามาให้แล้ว นี่เปิดขึ้นมานะคะ บอกเลยว่า กว้างและมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับตัว Cross เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเขาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลลิตรกันเลยนะ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากและใช้งานดีในเมือง ยอดฮิตนะคะ เดือนที่แล้วนะ เพชรยนต์เราขาย Cross เป็นอันดับสองเลย ปล่อยไปทั้งหมด สามสิบ คันนะคะ คุณพี่ขาบอกได้เลยว่าใครหา Cross อยู่ที่นี่ที่เดียวแน่นอนนะคะ เติมเข้ามาให้แบบจัดหนักจัดเต็มมาก โครงสร้างนะคะ ตัวไฟท้ายนะไม่มีริ้วรอยนะคะ มาในสภาพเดิมแบบนี้น็อตแต่ละจุดนะคะ เดิมโรงงานเลยนะ กล้าให้ดูเลยโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดอุปกรณ์ต่างๆนะคะคันนี้ก็มีมาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้จะได้เป็นรุ่นนะคะ อุปกรณ์นะปะยางมาให้นะคะ จะไม่มียางอะไหล่เนาะเรามียางอะไหล่แล้วก็เออมีเครื่องมือนะคะมาให้แล้วก็มีอุปกรณ์ชุดปะยางต่างๆเนาะมีมาให้ครบแล้วนะคะ ถือว่าเป็นรถที่แบบสภาพค่อนข้างเนียบเลยนะคะ ตัวโครงสร้างต่างๆการันตีมาให้นะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้ สวยครบจบงานสีก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ไม่มีริ้วรอยช้ำโป่งซุ้มล้อทั้งสี่ล้อนะคะ ไม่มีการโดนเบียดมานะคะ ได้แม็กเดิมยางใหม่นะคะ ปี ยี่สิบสี่ ทั้งสี่เส้นแล้ว ภายในสภาพสวยเลยนะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีช้ำแน่นอน นี่นะคะ ซอกประตูทั้งสี่บานนะ เรียงลงมาสภาพสวยเดิม ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมต่างๆ กระจกรอบคัน part เดิมมาให้แล้วนะคะ ภายนอกภายในสเปคเดิมโรงงานนะคะ เสาบีทั้งสองข้างอ่ะให้ดูกันเลยนะคะน็อตต่างๆ มาในสภาพเดิมนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างเนาะสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรื่องในส่วนของรายละเอียดออปชันด้านในนิดนึงเนาะฝนตกหนักมากนะพี่ๆตอนนี้นะคะ แต่เราก็จะรีวิวให้ลูกค้าได้เห็นกัน เพราะว่ารถที่รับเข้ามาเนี่ย ลูกค้าจะได้เห็นด้วยเนาะว่าสภาพแรกเข้าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะมาดูกันเลยพวงมาลัย multifunction นะคะ มาในสภาพเดิม cruise control มีมาให้ ไมล์แท้อยู่ที่ เก้าหมื่นหกสิบเอ็ด กิโลคุณลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะ มาพร้อมในส่วนของจอกลาง รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้จากโรงงานแล้ว Push Start มีมาให้ เกียร์ออโต้มาในสภาพเดิม กล้องถอยหลังนี่เลยนะคะ ชัดแบบนี้เลยคุณลูกค้า นะคะ ดูได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้าเรียบเนียนพรีเมียมแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะขีดขูดใดๆทั้งสิ้นค่ะ มาในสภาพที่สมบูรณ์เลยกระจกรอบคัน part เดิม ภายในตัวรถนะบอกเลยว่าไม่มีช้ำตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะคะ เบาะเดิมแบบนี้สวยๆนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยคุณลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะ รับเข้าร้านมาและนี่คือสภาพแรกเข้านะคะ ยังไม่มีการปรับสภาพ หรือว่าล้างน้ำใดทั้งสิ้นเลย นี่คือสภาพแรกเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เรารับเข้ามาว่าเป็นรถประวัติศูนย์เลยทั้งหมด และเป็นรถเกรด A ที่เราได้มานะคะ บริษัทเราเนี่ยนะคะ ซื้อรถจากเอ่อลานประมูลนะ เดือนละร้อยกว่าคัน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นราคาเป็นลูกค้านะคะพรีเมียมเลยนะ แล้วได้รถสวยทุกคันแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้จัดมาให้อีกแล้วสำหรับสาย SUV Hybrid อยากได้รถ SUV ไว้ใช้งานประหยัดน้ำมันนะ เป็นตัว Hybrid นะคะ จัดได้เลยคันนี้ สวยครบจบในคันเดียวแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประหยัดน้ำมัน ราคาเลขไมล์สภาพรถคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน สนใจรายละเอียดนะคะ โทรเข้ามาหาหนุชได้เลยนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะ ยินดีคำปรึกษาทุกเคสเลย เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนกันบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ มาในสภาพเดิมโรงงานเลย ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มและนี่คือเครื่องสภาพหน้าห้องเครื่องที่แบบรับเข้ามาเลยนะคะ สวยกริบแบบนี้นะคะคานหน้าต่างๆ มาในสภาพเดิมสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้เห็นน็อตยึดฝากระโปรงทั้งสองข้าง มาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ การันตีมาให้เลยคันนี้ครบจบในคันเดียว ราคาถูกประหยัดน้ำมันรถเป็นรถแบบสภาพน้องๆป้ายแดง ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะสำหรับใครสนใจรายละเอียดคันนี้ โทรจองรถได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกมาดาวน์รถเองนะคะ เรามีการจองออนไลน์ และมีบริการฝากเซ็นถึงที่ด้วย สนใจนะคะรีบติดต่อมาหาหนูได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถ SUV มือสองเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ